สวัสดีครับพี่น้องนี่คือสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อก อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้ทางสวนนะฮะนำเมล็ดผักหวานป่า พันยอดสีทองใบใหญ่นะฮะ ที่พี่น้องได้สั่งจองกันไว้นะครับ นะฮะเอามาให้ดูกันชัดๆนะครับ เห็นไหมครับเมล็ดเขาสวยงามมาก นะครับเราเริ่มทยอยจัดส่งแล้วนะครับ นะฮะเริ่มทยอยจัดส่ง เป็นพันยอดสีทองใบใหญ่ นะครับ ตามที่ท่านเห็นอยู่นะฮะ ดูกันชัดๆนะครับ นี่ฮะ ขณะนี้ทางสวนก็ กำลังทยอย จัดส่งไปให้ สำหรับเมล็ดสุกสดแบบนี้นะครับ จะสวยงาม นะครับ เห็นไหมฮะสวยงามมากเลย นะฮะสมบูรณ์นะครับดูแข็งแรง ก็จะจัดส่งตามลำดับคิวจองไปให้พี่น้องนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นเมล็ดแห้งนะฮะเมล็ดแห้งที่ผ่านกระบวนการคัดเลือกแล้ว นะฮะ นี่ฮะเป็นเมล็ดแห้งที่ผ่านกระบวนการ คัดเลือกแล้วนะฮะ เรา แช่น้ำยาฆ่าเชื้อรานะฮะเป็นที่เรียบร้อยเห็นไหมฮะ นี่ฮะ ดูชัดๆเลยนะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ คลุกน้ำยาฆ่าเชื้อราเป็นที่เรียบร้อย ก็อีกเช่นเดียวกันพี่น้องก็สั่งจอง แบบแห้งมีนะครับ ทำสำเร็จแล้ว อัตราการรอดสูง แล้วก็ แบบที่เป็น เมล็ดสุกสดก็มี ครับ ขณะนี้การสั่งจองก็ยัง สั่งจองกันได้นะครับยังทันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่สนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและ ให้กำลังใจทางสวน ผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอ จังหวัดสระบุรีเป็นประจำด้วยดีเสมอมานะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ครับกราบสวัสดีครับผม